สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สไตล์ Angel Channel
ทาครีม ให้ชมหน่อย
อุ้ยวันนี้ฉันไม่ได้ขายครีมฉันมาขายไฟเบอร์ <laughs> อุ้ย ทำไมนะเสียงมันสั่นเนาะ
ก็คี Care Bear ข้างหลังโบชมพูรหัสอะไรว้ายเขาบอกว่าเธอเป็น Care Bear
ฮะเอาเหรอ แค่แบอะไรนะ
อะไฟเบอร์ใครจะเอานะคะสำหรับวันนี้นะหนูเอามาให้แล้วที่บอกว่าหนูผอมลงนะแล้วหนูผอมลงจริงๆนะคะทุกคนเห็นว่าหนูผอมลงแค่ไหนนึกออกปะมันคืองานอะไรคะเขียวชมพู
นี่ไง
แดงแต่เขาใส่ชมพูเอ๊ะหรือเป็นชมพู
ฮะ
ชมพูหรือแดง
ใคร
นี่ไง
สีแดงค่ะสีแดง
แต่เราใส่โบชมพูนะ
ชอบ ชอบโบสบู่เธอเดี๋ยว
ตรงนี้ชมพูไง
ฉันจะให้โปรทุกอย่างทุกอย่างที่ฉันให้ได้ฉันจะให้โปรเธอทุกอย่างที่มีเธอขอโปรสิบฉันเดี๋ยวฉันให้นะโอเคไหมอ่ะ
มันคล้ายๆกัน
ตัวนี้ตัวไฟเบอร์ที่ฉันกินทุกวันทุกวันจริงๆนะคะ กินจริงไหมพี่พี่หยงกินจริงไหม
จริงสิทำไมไม่จริง
เออนะตัวนี้
ฉันบอกว่า
มีอยู่สองตัวคือสีเขียวกับสีแดงนะคะมีใครเคยกินแล้วไหมในเนี้ย
เดี๋ยวฉันจะไปยกกล่องไฟเบอร์มาให้ดู
พอตอนแรกอะฉันจะไปไลฟ์ใน TikTok แล้วฉันก็บอกว่าแบบ ลูกค้าในเพจถามหาว่าแบบไม่มาอะไรให้บ้างหรอมาแล้วในนี้มีใครไหมมีใครบ้าง เล่าสิ
ไม่ตั้งแต่ตั้งแต่เขาจ้างเรามา
อะ
โอ้โห
ตั้งเขาจ้างเรามาเราก็ไม่เคยหยุดกินเลย
จริงๆมันยุบลงไปอีกแล้วพี่บุ๋มมาเสื้อชมพูมาคล้ายๆลายแก้มนุ้ยหน่อยค่ะ
เดี๋ยวฉันจะให้ดู ประมาณ จะเป็นเดือนแล้วมั้งเดือนกว่าๆแล้วตั้งแต่เขาจ้างเรามาเราก็ไม่เคยหยุดกินเลยแม้แต่สักวันหนึ่งนะคะ
นี่ จริงๆ
ฉันไม่ได้หยิบออกนะ
เห็นปะ
ฉันกินจริงๆเลย
หมดไปแถวนึงอะหมดไปสามแถวแล้วอะกี่กล่อง
กับคุณบุ๋ม
แล้วหนูผอมลงจริง
เกือบเกือบยี่สิบมั้ง
มีสองอันด้วยกันตัวหนึ่งมันจะเป็นตัวเบอร์รี่นะคะส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นกีวีแอปเปิลแบบนี้ตัวที่หนูชอบกินมากคือตัวนี้กีวีแอปเปิลรสชาติอร่อยทานง่ายแน่นอนนะสำหรับใครที่อยากกินไฟเบอร์ไฟเบอร์มีเยอะมากแต่ตัวนี้มันดียังไงตัวนี้มันมีตัวพรีไบโอติกที่ดีนะคะเขาเรียกว่าตัวซอสเนาะซึ่งมันจะทนความร้อนนะคะแล้วก็ทนกรดในกระเพาะอาหารได้ดีค่าส่งยี่สิบเก้าบาทสปปลาวสปปลาวฉันไม่ได้ส่งแก
ใช่ ให้ให้พี่จุ๋มวิ่งไปส่งให้นะพี่จุ๋มรับ
โน
พี่จุ๋มเอาข้ามฝั่งไปดิ
หิ้ว พี่จุ๋มรับหิ้วไหมคะ
ไม่รับแต่ว่า
แล้วมันจะมีอยู่สองรสใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมคะมันจะมีแบบเบอร์รี่ทั้งหมดเจ็ดชนิดด้วยกันเนาะจะช่วยเรื่องผิวกับต้านอนุมูลอิสระส่วนตัวนี้จะช่วยเรื่องอะไรสำหรับคนที่ไม่ชอบกินผักช่วยได้ดีมากสำหรับอันนี้ทานง่ายรสชาติอร่อย confirm เพราะว่าฉันเป็นคนกินยากมากแต่ว่าอันเนี้ยคือบอกเลยว่ากินแล้วกินจริงๆแล้วทุกคนบอกว่าทำไมผอมลงทั้งที่ฉันก็ยังกินอาหารปกติ
อืม วันไหนที่กินเยอะๆนะฉันจะบอกว่าให้พวกเธอไปกิน
อืม
พุงมันจะหายไปแบบ
ใครชอบตัวบวมอ่ะ
ใช่ ประมาณสามกล่อง ประมาณสามกล่องพุงหายแน่นอน
แล้วตอนแรกอ่ะเขาไม่มีเขาไม่มีราคากล่องเดียวมาให้แต่วันนี้ฉันฉันบอกว่าเอากล่องเดียวได้ค่ะเผื่อคนอยากลองเฉยๆค่ะเนอะปกติเนี่ยกล่องเดียวเนี่ยหกร้อยเก้าสิบบาท ปกติกล่องเดียวหกร้อยเก้าสิบนะฉันเอามาให้เนี่ยวันนี้ก็คือกล่องเดียวอะสามร้อยยี่สิบเก้าบาทหนึ่งกล่องมีทั้งหมด เจ็ดซอง ใช่ไหมวะสิบ
สิบ เดี๋ยวอย่าเพิ่งสิบเดี๋ยวนับก่อน
เจ็ดซอง ฉันก็จำได้ว่าเจ็ดซองเป็นไรอ่ะจุ๋มแต่หนูจะบอกให้ว่าถ้าเกิดพี่กินสักสักเอ่อสามกล่อง
เจ็ดซองเจ็ดซอง
พี่รู้เรื่องน้ำหนักพี่ลงแน่นอน สองกล่องอะน้ำหนักพี่แบบรู้สึกได้
จะได้วันนี้ลืมใส่สีแดงจริง
ดูให้ดูนะ
เอวมันหายไป
นี่ เออ
ดูผอมลงจริงๆตอนแรกหนูเหมือนตุ่นเลยคือมันสัดส่วนมันกระชับมันมีความแบบลงเองโดยแบบ
แต่ผอมลงจริง ไม่แล้วมันไม่ซูบไงมันไม่ซูบด้วย
ไม่รู้อะ แล้วเอาน้ำแข็งมาทำไม เอาน้ำแข็งมาด้วยเหรอแต่ไม่มีช้อนให้อ่ะ
เราอยากให้กินเย็นๆ
นึกออกปะพี่พีชไปไหนพี่พีชอยู่แถวนี้ค่ะพี่พีชรอทุกคนค่ะ รออยู่ค่ะพี่พีชถ่ายไปไหนไม่รู้อยู่แถวนี้แหละใครเอาหนูจะบอกรหัสให้วันนี้คือหนึ่งกล่องเนี่ยสามร้อยยี่สิบเก้าบาท แต่แต่ถ้าซื้อสามกล่องจะราคาแปดแปดแปดแล้วก็ซื้อห้ากล่องจะราคาหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาทนะ ใครเอา
อันไหนคุ้มสามกล่องคุ้ม
สีเขียว สีเขียวเนี่ยจะเป็นกีวีแอปเปิลนะคะสีเขียวสีเขียวจะเป็นรหัสคือกอไก่หนึ่งใครเอาพิมพ์ได้เลยกอไก่หนึ่งพี่จุ๋มห้ามชงเกินสามซองนะวันนี้
ไม่ไม่เกินไม่เกิน